โดนไป
ใช้คำว่าโดน
พันสองนี่แหละครับครับ
สองระบบเหรอทำสองระบบเหรอ
ในโตครับในโต
ในตัวพานำเสนอคันนี้หน่อยอัปเดตหน่อยว่ารถพี่คิวทำอะไรไปบ้างนะครับผมโล่งจัดครับคันนี้โล่งจัดโล่งจริงเห็นไหม
Can I get a hiya?
สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ยังอยู่ที่เดิมครับตอนแรกผมว่าจะกลับแล้วนะครับผมอยากจะโชว์คันนี้ให้ดูนะครับทุกคน หลังจากที่เราดูรถใหม่มาเยอะแล้วนะฮะ เราจะมาดูรถคันที่มันกังที่สุดในโลกนะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งในคันที่กังที่สุดในช่องเรานะครับผม เมื่อไหร่มึงจะล้างรถไว้คิว อ่าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
คิวครับ
คิวครับ
อายุ
สิบห้าครับ
สิบห้าแล้วนะครับผมโอ้โห รถพี่คิวเองนะครับเนี่ย กังเรียกพี่
ใช่ครับ
<laughs> เฮ้ย ชุดสีชุดสีเดิมไหมเนี่ย
ใช่ครับชุดสีเดิมครับ
ตั้งแต่เราถ่ายไปเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ล้างสักทีไหม
ไม่ล้าง
ไม่ล้างเลย
ใช่
ไม่ล้างเลยนะครับอันนี้เป็นเวฟร้อยสิบตัวถัดจาก gen ของพี่โดมนะครับอืมพี่โดมจะเป็น gen แรกอันนี้จะเป็น gen ที่สองนะครับอ่ะชุดสียังเป็นชุดสีเดิมวันนี้เราจะพานำเสนอคันนี้หน่อยอัปเดตหน่อยว่ารถพี่คิวทำอะไรไปบ้างนะครับผมเบาะนี้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
ไม่ครับ
เบาะเดิมเบาะเดิมนะครับเดิมจริงๆดูดิ
ผมตั้งแต่นานแล้วมันขาดหมดแล้ว
มันขาดหมดแล้วนะครับอันนี้เราไปปาดเองใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนก็ไปปาด
อ๋อมันเหมือนของโดมเลย
ตอนดมใช่ครับ
เสิร์ฟไงจะถอยไปไหนฮะ เฮ้ยคนอยากโดนเสิร์ฟมันถอยไม่ได้นะเว้ยมันต้องเดินหน้าเรื่อยๆนะคิวนะ <laughs> อ่ะมีอะไรอยากนำเสนอต่อไหมข้างหน้าหน่อยไปดูข้างหน้าหน่อย ฮะ ไอคิวยังไม่นอนเหรอ
ใช่ครับ
จริงไหมเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อคืนเรา
โอ้โหโชคหน้าก็แตกโว้ยปื๊ดดูดิ
อันนี้ก็แต่อันนี้ เละไป
เละเออใช่ใช่
แบบ กังอ่ะ
กูไม่เถียงมึงคิวเละจริงๆรถก็ไม่ได้ล้างอีก
ดูรถรถเอาไม่ล้างครับ
<laughs> อะไรครับเนี่ยโล่งจัดครับคันนี้โล่งจัดโล่งจริงเห็นไหม ทะลุเลยนะครับ ยังเป็นดัมเบรกอยู่
ใช่ครับ
โล สกอร์เปียน
เออ
อันนี้จากคลิปเดิมไหมคิวหรือเราไปเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ว่าตอนเราถ่ายคลิปมันยังเป็นสีแดงอยู่
อ๋อตอนนั้นยังเป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเราเปลี่ยนใหม่ละ
ครับใส่สีดำ
หมด ค่าโลเท่าไหร่
ถ้าถ้าไม่รวมยางใช่ไหมครับ
อ่า
รวมแค่ยางหน้านะตอนนั้น ก็ โดนไป
ใช้คำว่าโดน
พันสองนี่แหละครับถ้า
ทั้งชุดเลยไหมทั้งชุดเลยไหม
ใช่ครับแค่
ทั้งชุดเลยพันสอง
ใช่
หน้าหลังเลย
ครับแล้วก็ซี่อะไรด้วยพันสอง
อ๋อ อ่าซีลวดด้วยนะครับอ่ะไปดูฝั่งซ้ายหน่อยมา เดินวนอยู่กับมึงเนี่ยเอ้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหกังเรียกพี่ครับ สุดว่ะคิว
อืม
พี่ชอบอ่ะคิวพี่ชอบเองจริงในการสไตล์แต่งรถนะครับผมเป็นแบบเอกลักษณ์มากเลยนะครับผมโอ้โห ดูดูสภาพยางนะฮะ มาไงก็ว่าไง ก็ว่าไง
สนิมกึ่งให้ครับ
สนิมกึ่งให้ โอ้โหโคตร limited อะโคตร limited อะโอ้โห โคตรเตอร์โคตรเตอร์ อ่ะข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากเฮ้ยเฮ้ยพี่มองเห็นสวิตช์อันนี้คืออะไรเนี่ย สองระบบเหรอทำสองระบบเหรอ
ครับผม ในโตครับยิงในโต
ในตัว ในตดมากกว่ากูว่าเนี่ยไม่ใช่ในโตหรอกในตดมากกว่าเฮ้ยสวิตช์อะไรถามจริง
สองระบบ ไอไฟพามา
ไฟพาหมากเหรอ
ใช่
โอ้ทำไมมันต้องซ่อนไว้ลึกขนาดนี้เลยวะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยเปิดติดไหม มันมีไฟหน้าไหมเนี่ย
เฮ้ยลืมถอดไฟหน้าออก
เออหรือเออแล้วก็บอกว่าเปิดติดแต่ถอดไฟหน้าออกทุกคนแล้วมันบอกว่าเปิดเปิดติดเอามีไฟหลังอยู่
ไฟหลังน่าจะติดอยู่มั้ง
โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหน
ไฟหลัง
เนี่ยโอ้โห โคตรเตอร์ โคตรเตอร์ยังชอบเลย
ไม่อย่างเดียว
โชคดีที่มันยังติดอยู่นะครับอ่าใช่โชคดีที่มันยังขี่ได้อยู่นะครับ <laughs> ดับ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  อะไรคิวคันนี้
ก็
มีแค่นี้
ไม่ครับ
เฮ้ยมีอีกเหรอ
ทำเครื่องทำลูกห้าสามครับ
ทำลูกห้าสาม
ครับ
เฮ้ยตอนตอนนั้นตอนนั้นที่เราถ่ายมันยังเป็น
เดิมครับ
เดิม
เดิมแคมครับ
เดิมแคมทำอะไรไปบ้างคำว่าสเต็ปห้าสามเปลี่ยนลูก
ครับ
แคม
แคมแคมสเต็ปเครื่องไอ้ห้าสามชุดคิดครับ
อ่าก็คือเป็นชุดคิด
ครับ
มีเรือนหัวฉีด
ครับ
ลูกสูบแคมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยัดเป็นกองเลสเข้าไปใช่ไหม
ตอนแรกมันออกมาอย่างนี้นะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้มันยาวทะลุห้อง
เหรอ เอาเหรอ
ใช่
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่ข้างหน้าเนี่ยอ๋อก็คือเป็นบ้างใหญ่ใจยาวนะครับทุกคน สุดจริง ถามที คิว
ครับ
ตั้งแต่เราขับรถมาเราล้างรถกี่ครั้ง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เคยล้างไหม
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยล้างเลย
อ๋อแต่ว่ามีล้างอยู่
เอาง่ายไม่ล้างเลยเอาง่าย
เออไม่ล้างเลยใช่ใช่ใช่ล้างก็คงไม่ออกอ่ะมึงดูดิ มึงดูดิ มามาคิวมาต่อกันหน่อย <laughs> มาดูอาร์มกันหน่อย
ๆอ่าเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ
เพิ่งซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ครับซื้อพร้อมพี่โดมเลยครับ
เอาเหรอพี่ต้องเชื่อไหมเนี่ยว่าซื้อมาใหม่
ไม่ล้างไง
ไม่ล้างเหรอเออใช่จริงๆมันคนละสภาพเลยนะคิว จริงไหมเนี่ยซื้อใหม่จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ได้มาเท่าไหร่อาร์มเนี่ย
ประมาณพันสี่ครับ
พันสี่ก็เป็นอาร์มย่นเหมือนกันคานกลมนะครับผม
แต่แต่มันยังย่นเข้าไปได้สุดมันต้องหาน็อตมัดตรงนี้
เอ้า อ๋อ
มันย่นได้อีกอยู่
มัน มันย่นได้อีกอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราย่นยังไม่สุด
ใช่ครับ
ก็คืออีกไอ้คันของโดมอ่ะมันย่นเข้าไปอีกทีนี้มันต้องเอาบางโคนออกแต่ว่าของคิวอ่ะยังยังไม่ถึงนั่น ก็เลยบางคนก็ยังเอาไว้อยู่
ครับ
ใช่ไหมยังไม่ต้องเอาออกเพราะว่ามันยังไม่ติดนะครับส่วนยาง ยางก็เบอร์เล็กนะครับมันก็เลยยังไม่ติดนะฮะยังเหลือห่างเลยเห็นไหม สองนิ้วอ่ะพอดีเลยนะครับนี่ ล้างมั่งก็ได้นะคิวรถนะ
แล้ว
สงสารมันว่ะ
ก็โชคชัยโย
โชคโชคเหรอ โชคชัยโยแท้ไหม
ใช่ครับ
กี่มิลกี่มิล
สองสองสองเจ็ดห้าใช่ไหม สองเก้าห้า
เก้าห้าอ๋อสูงกว่าของไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟจะเป็นสองเจ็ดห้านะครับชัยโยนะฮะอ่ะคิวอ่ะลดลงหน่อย
มันด่างมันจะสูงหน่อย
ดากมันจะสูงใช่ครับว่าดากมันจะสูงนะครับ อืม ไหนดูดิ สภาพ เออโชคดีนะฮะที่มันยังเหลือพักเท้าอยู่นะฮะ เบรก
เบรกใช้ไม่ได้
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แล้วทำไมไม่เอาออก
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเอาเอาเอาคิวคิวสตาร์ทรถหน่อย
เอาไว้เอา ครับ
สตาร์ทรถหน่อย อะไรเนี่ย เฟรมอ๋อ โอ้เก็บได้เก็บทรงได้ด้วยโอ้โห ไอ้นี่ของเล่นเยอะจริงๆว่ะ เอาหน่อยคิวเอาหน่อยเอาหน่อย
ลูกเดิมมันไม่ใช่
เนี่ยมีการเร็วยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขาขามันลื่น
ขามันลื่นเหรอ นี่ เฮ้ยมันหอบด้วยเหรอ เหรอ ทำไมมันหอบอะคิว
ไอ้ใส่ไอ้เปลี่ยนกล่อง remap
อ๋อเราไป remap กล่องมา
กล่องหอบ
มันก็เลยหอบ
ตอนแรกมันเป็นกล่องแบบปัดไงแบบกล่องเพิ่มรอบครับ
อ่า อ่าอ่าก็คือไปทำกล่องใหม่มาว่ากันเถอะ
ใช่
ใช่ไหมอ่าเบิร์นให้ฟังหน่อยเบิร์นให้ฟังหน่อย พอพอพอดับเลยดับเลย แสบหูมากเกรงใจแม่ด้วยนะฮะ
ว้าว
เออใช่อันนี้ดังมากแสบหูมากพาอะไรเนี่ยคิว
ขับเปิดครับ
พาเปิดใช่ไหมก๊อฟสารคามเอาไปตัวแรกนอนหรือยังเนี่ยคิว
นอนยังครับ <laughs> นอนนอนแล้วแหละนอนแล้วแหละนอนแล้ว
นะอาอาบน้ำยัง
อาบแล้วครับ
<laughs>
พี่ใส่ซีซีทั้งตัว แต่ตัวโซเอ
เหรอ
มีมีหลอดอยู่มีหลอดอยู่
รอรอรอเลยโอ้ย
มีเหรอ เหรอ เคยเกมไหมตั้งแต่ขับรถมา
ครั้งเดียวเท่านั้นแหละเอ๊ะเอ๊ะ ครั้งนั้นอ่ะที่อะไรวะ
อะไร
ตอนนั้นคือแบบลั่นเลยแบบ แบบใส่ท่อแบบไม่ครับแบบ
อ๋อท่อนี้ อ่า
คือแบบแสบหูแบบมากๆอ่ะ
อ่า
คือตอนนั้นตอนนั้นเพื่อนมันขับใช่ไหมผมซ้อนท้าย
แล้วเป็นไง อ่าเออ
ผมทีนี้ผมหันไปมองมันแนมหลังอะแหละทีนี้
อ่า
ผมสะกิดเพื่อนเพื่อนมันก็คาแต่มองไม่มองโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
<laughs> เออ
ทีนี้ตำรวจมันก็บอกเลยจอดเองจอดจอดจอดทีนี้ ตำรวจเลยบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าวิ่งอย่าวิ่งแต่พวกผมไม่ได้วิ่งเลย
เออ <laughs> ทำไม
มันก็ค้นกระเป๋าครับมันก็ค้นกระเป๋าดูเลยผมก็
อ่า โดนไปกี่บาท
โดนไปพันห้าครับ
พันห้าเลยเหรอ
ใช่
เหรอสายตรวจเหรอ
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนั้นเราเราได้วิ่งไหม
เกือบวิ่งครับ
เกือบ <laughs> อะไรวะเกือบวิ่ง มันหมายความว่าไงว่าเกือบวิ่งให้ทุกคน เข้าใจคำว่าเกือบวิ่งไหม กึ่งวิ่งกึ่งแลนเหรอ กึ่งวิ่งกึ่งกึ่งเดินอย่างนี้เหรอเกือบวิ่งใช่ไหมตกใจใช่ไหมคิวคิดว่าเราจะเกมอีกไหม
ครับ ไม่รู้
หลังจากหลังจากลงคลิปนี้ไปก็อาจจะเกม <laughs> อ่ะขอบคุณน้องคิวด้วยนะครับผมรถน้องคิวนะฮะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะ อ่ะใครชอบคลิปนี้บอกเขาดิกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ครับ
อ่า พูดแค่นี้
ใช่
อ่าไม่ฝาก subscribe เงี้ยเหรอ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยว่าเงี้ย
กดจะกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อย
เออจะก้มหน้าทำไมเนี่ยกล้องอยู่นี่เนี่ย <laughs> อ่ะหยอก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  ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับนี่ นี่โอเคก็อยู่กันครบเลยนะครับผม
ไปครับไปหาวิ่งคลิป
อะไร
อยากโดนจบกล้วยเสือครับ
นี่เดี๋ยวเราเจอกูเราเจอกูเดี๋ยวชาวกล้วยจะมาเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะครับผมเอออ่ะขอบคุณน้องก๊อฟน้องโดมแล้วก็น้องคิวนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะไปที่ไหนต่ออยากให้ไปหาก็ทักแชทมานะครับผมหรือว่าไปเข้ากลุ่มก็ได้นะครับผมพูดคุยกันในกลุ่ม
มันอยากอวดจีรถครับ
อะไรนะเอ้ยกี่จีกี่จีวิ่งเท่าไหร่แล้ว
ส่งงานเหรอครับ
ส่งงานส่งงานเท่าไหร่กี่จี
ร้อยสี่สิบเก้าจีครับ
นี่
โอ้
โม
อ๋อหยอกหยอกร้อยสามสิบเก้าจี
ร้อยสามเก้าจี เอ้ยลืมถาม
อ๋อจริงๆอันนี้จริงๆ
เออนี่จริงอันนี้จริงเออสเตอร์เบอร์อะไร
ครับ
สเตอร์เบอร์อะไร
สิบสี่สิบสี่ยี่สิบหก
สิบสี่ยี่สิบหกร้อยสามเก้าจี
ครับ
เดี๋ยวมึงเจอเฉาก๊วยเสิร์ฟ
ผมว่าน่าจะวิ่งสิบโล
เออวิ่งสิบโลถ้ากูเชื่ออยู่วิ่งสิบโลกูเชื่ออยู่เอออ่ะฝากด้วยนะฮะรถน้องคิวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับผมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็สนุกสนานนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับแก้ว